ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่านครับ พบกับผมไผ่แม็กโครแล้วครับ มากันแล้วพี่น้องวันนี้ ทำนนครับทำนน ทำนนเข้าบ้านครับ ไม่ดูข่าวได้ไหมพี่น้องเออเวียก ทำไมมาทำนนครับ น้ำพี่พี่น้องเออ น้ำพี่ ลองแรกครับไปทำกันได้ไหมวันนี้ ว่าจะออกมาพันหรือครับหน้าตาในการทำนนวันนี้ครับ เนี่ยน้ำพี่รักพี่พี่น้องเออ เรียกว่ารถปูนมาติดตรงนี้ครับติดอยู่ช่องวันพี่น้องเออ มาปักได้ที่ปูน นู่นครับบ้านเขา ข้างในนะครับ เกี้ยวๆนะครับ เขาสร้างบ้านข้างในนู้นครับ ตอนนี้อากาศดีครับพี่น้อง แดดไม่ออก ฝนไม่ตกครับ แต่ว่าตั้งเข้ามาแล้วครับ ดำมาแล้วครับ น่าว่าไม่รอดครับฝนนะไม่ใช่แดดฝน ฝนนะครับ อิจฉานะครับอิจฉาแถวเพื่อนๆแถวภาคกลางภาคอีสาน ภาคเหนือนะครับ ของเขาหมดฝนแล้วเลย ของเขาไม่มีฝนแล้วเลย ทำงานกันไปแล้วครับ ตอนนี้ภาคใต้ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตกได้ทุกวันพี่น้องเออ พอพอแล้วตาพอแล้วตาก็ยังตกเลยครับพี่น้อง <laughs> รู้ทำรือเนาะ ถึงเวลาเขา ยางก็ตัดไม่ได้ครับพี่น้องเออ แมคโครก็ไม่เคยย่างงานครับ ฝนมันตกครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นน้นไม้นะพี่น้องนะวันนี้พ้นมาแล้วล่ะดู พ้นตังเข้ามาแล้วครับ เล่นะครับพี่น้อง ลักไป ไอ้ผมทำน้นในรถปูนกาว อืม มา เรามาลุ้นกันเรามาแลกกันว่าจะ มันจะได้ไหมวันวันนี้น้นครับ ว่าจะสำเร็จไหมครับ การทำงานใน ดูนี้ก็จะ จะลำบากนิดครับ เพื่อนๆ มันมันไม่เหมือนดูแรงครับ ดูแรงทำอะไรก็สะดวกครับง่ายครับ ดูนี้นะครับปัญหามาก คนจ้างก็ค่อนข้างจะกินนักสักนิดว่าคุมไม้ครับ จ้างไว้แล้วคุมไม้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คือสุดวิสัยและตั้งเพนครับ ดูนี่ อันนี้ก็ จุดประสงค์ก็คือ จะเอารถปูนเข้าไปเทข้างในนะครับ พอดีทางนี้แถวนี้ติดหมดเลยครับมากี่เที่ยวกี่เที่ยวติดหมดเลยครับติดหมดแล้วจมหมดแล้ว จมเม็ดแล้ว ก็เลย ต้องยอมครับ ยอมทำน้นนี่ วันนี้ทำกับรถขุดขนาดสามตันครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง